สวัสดีครับผมเรามาอีกร้านหนึ่งนะครับผมเนี่ยเป็นร้านที่มี Black Magic ครับผมต้นนี้ต้นละสามร้อยบาทครับผมมีทั้งหมดสี่ใบครับต้นละสามร้อยบาทนะครับ สามถึงสี่ ใบครับ Black Magic นะครับ นี่ก็ มีไม้สวยๆครับผมต้นนี้นะครับ นี่ก็สวยครับผม มอนสเตอร่า นะครับ มอนสเตอร่าครับผมต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองครับผมต้นใหญ่ๆเลยนะกำลังสวยเลยนะเนี่ยแตกเลย มีทั้งหมด ห้าใบครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสมราคาครับผม สมราคา นี่ครับผม นี่ก็สวยครับผม Dragon Silver ครับผมน่าจะเป็นตระกูลบอนนะเนี่ย นะครับ Dragon Silver ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต้นนี้ต้น เงินไหลมาด่างขาวครับ นี่ครับนี่นี่ตรงนี้นี่ เงินไหลมาด่างขาวต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สวยจริงๆจันประกายดาวนะครับผมนะครับนี่ฮะ เอามาวางไว้ในต้นที่ร้อยอย่าว่าธรรมดาครับต้นนี้แตะไม่ได้เลยครับผม สองหมื่นนะครับผม ต้นนี้สองหมื่นครับ ราคาไม่ไม่ต้องลดแล้วครับเนี่ย ถือว่าถูกแล้วครับ โอ้โหครับนี่เป็นบอนที่มาจัดในสวนนะครับ อ๋อหงสุวรรณครับผมต้นนี้หงสุวรรณโอ้ ต้นนี้นะครับ กวนอิมครับกวนอิมสีขาวเลยกวนอิมนะครับ โอ้นี่ครับดากอนต้นใหญ่เข้ามาหน่อยนะครับต้นละพันห้าครับผมมีต้นละห้าร้อยด้วย ครับผมตัวนี้นะครับ สวยจริงๆครับผม สวยมากๆเลยครับผม มีออมชมพูด้วยครับผมพิงค์ พิงค์สปอร์ต ครับออมอเนกโอ้ ออมอเนกอ่ะโอ้ออมกนกครับ ครับ โอ้สวยมากๆเลยครับผม ครับตรงนี้ครับผม ตัวนี้ห้ามจับใบเลยนะครับผมนี่จันประกายดาวครับ โอ้สวยจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับต้นใหญ่มากๆครับผมต้นเล็กยังสองหมื่นเลยครับต้นนี้ใหญ่เป็นสองเท่าครับน่าจะอยู่ที่ สามถึงสี่หมื่นบาทหรือไม่ก็ห้าหมื่นนะใบใหญ่ด้วยครับห้ามจับด้วยครับเป็นไม้มงคลนะครับผมจันประกายดาวครับ
อ๋อนี่ไงหลายๆต้นเนี่ยใส่มันสวยนะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับผมบอนกระดาษด่างต้นนี้นะครับผม ครับหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ฟิโลมะละกอต้นละ หนึ่งพัน บาท ฟิโลมะละกอ อีพิ ด่างขาวนะครับอีพิด่างขาว ไม่ไม่เข้าใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับเขาไม่ติดไว้นะครับผมอย่าจับใบครับผมห้ามจับนะครับดูดูแต่ตานะครับ มือห้ามแตะ นะครับ นะครับดูแต่ตามือห้ามแตะนะครับ ครับสวยจริงๆครับ คืออะโลคาเซียนะครับต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ครับ นี่คือฮองเฮานะครับ ฮองเฮา ข้างในใบแดงๆคือจอมทัพครับผม จอมทัพ นะครับ สวยมากครับสวนที่นี่ครับ มิ่งมงคลครับเนี่ยตัวนี้ มิ่งมงคล ไก่สุดสงวนโอ้โหไก่สุดสงวนนะครับ ไม่ติดราคาบอกนะครับผม นี่ครับผมใบใหญ่มากนะครับผม สูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรครับผมพญาจงอางนะครับต้นละเจ็ดร้อยบาทครับ คล้ายๆแก้วสันวแต่ใบใหญ่มากๆครับผม นี่คือพญาจงอางนะครับ สูงแปดสิบเซนติเมตรแล้วนะครับผม ต้นใหญ่ๆเลยครับ ราคาเหมาะเหมาะเบาๆครับผมนี่คือกวักพระพรหมนะครับสิบห้านิ้วนะครับในถังสิบห้านิ้ว นะครับต้นละ หนึ่งพัน บาทครับใบใหญ่เท่านั้นสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรครับมอนสเตอร่าใจแอนนะครับราคาไม่แพงครับผมนะครับต้นใหญ่แล้วครับต้นละแปดร้อยบาทเองครับผมเนี่ยสูง สูงกว่าผมอีกครับผม สูงเท่าคอผมเลย เศรษฐีมีทรัพย์ครับผมน่าสะสมนะครับผมสวยมากครับต้นละห้าร้อยบาทครับ ไม้ที่สวยและราคาไม่ตกนะครับที่ผมมาดูที่ตลาดต้นไม้นะครับและผมก็ชอบด้วยก็คือฮกหลงครับ นะครับราคาห้าใบก็อยู่ที่ ห้าร้อยบาทครับผมนะครับ ก็อยู่ที่ห้าร้อยบาทครับก็ไม่แพงนะครับ แต่มันสวยจริงๆครับนี่สตรอเบอรี่นะครับต้นถูกๆครับผม ครับแล้วก็ที่เราสนใจมากนะครับที่เราคิดว่าน่าจะเป็นฮกหลงนะครับจริงๆแล้วถ้าดูดีๆนะครับคนเล่นต้นไม้จะรู้ว่ามันไม่ใช่ฮกหลงนะครับมันมีชื่อว่า นาลาย นะครับต้นนี้มีประมาณ แปดใบนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม นาลายเรืองภพ ครับนาลายเรืองภพนะครับผมสวยมากๆครับเขาจะดู อ่าคล้ายฮกหลงแต่ไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆนี่ครับเขาบอกว่าดูที่หูครับ หูนี่จะใหญ่ เพราะว่าของฮกหลงนี่เขาจะเป็นใบ เรียวสวยไปเลยนะฮะตัวนี้เขาจะมีหูฮะจะมีหูลึก หูหลุมลึกครับ ทับทิมแดงทับทิมแดงก็สวยครับ ทับทิมแดงก็สวยต้นละสามร้อยห้าสิบครับผม ตามสายพันธุ์ตามราคาครับที่นี่ครับก็ราคา ที่มีการแข่งขันกันสูงครับผมชายชนนะครับผมชายชนต้นละเก้าสิบบาทยังไม่ออกสีโอ้เก้าร้อยครับผม ยังไม่ออกสีนะครับถ้าเริ่มจะมีสีแล้วจะขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมราคาไม่ธรรมดานี่ครับดูสิครับผมแค่ออกมาจากยอดก็สวยงามจริงๆครับเนี่ยเห็นไหม นี่ฮะ แค่ยอดออกมาก็สวยงามนะครับสมราคา สองพันห้าร้อย บาทเงินไหลมานะครับต้นละหกร้อยห้าสิบครับผม เงินไหลมาก็ราคาดีนะครับผม ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับจะมีประมาณสิบใบ ตัวนี้ห้าร้อยบาทมีอยู่สองใบครับห้าร้อยบาทนะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็มี อ่า กลางมะพร้าวมีโดมขึ้นมานะครับต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย เห็นไหมครับต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ครับผมเงินไหลมานะครับด่างขาวอืมถ้าเงินไหลมาก็ดีนะฮะแต่เงินไหลออกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ครับนี่คือเจ้าหญิงชมพูครับผมโอ้สวยมากๆครับด่างด้วยครับเงินไหลมาด่างขาวครับต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Happy Family Channel ด้วยครับ